สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านค่ะในช่วงเดือนตุลาคมปี 2567 นะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทขอให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมในสิ่งที่ท่านทำให้มากๆให้มีสติอยู่ตลอดเวลาทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายพอสมควรท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆเพิ่มมากขึ้นจะได้ พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาและที่สำคัญ คนนึกถึงจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านท่านมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องของการเงินการเงินของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้โดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นรายรับเข้ามาดีนะคะ และที่สำคัญท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่ม สติปัญญาค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดแต่ว่าค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากพอสมควร คิดทีละหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันด้วยฉะนั้นแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองอย่าอยู่ใกล้คนที่ชอบคิดลบนะคะให้ทำในสิ่งที่ชอบ ทานอาหารอร่อยๆหรือเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆก็ได้แล้วพลังบวกของท่านจะกลับมาที่พูดไม่ต้องวิตกกังวลใจนะคะแค่เตือนเท่านั้นนะ จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างโชคลาภของท่านถ้ามีจะมาจากไหนมารับฟังกันได้เลยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่อนข้างที่จะ งานยุ่งงานเยอะพอสมควรเพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้น มีเรื่องให้ต้องทำอยู่ตลอดเวลา งานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่จะเรียกใช้ไหว้วานท่านบ่อยขึ้น และ จะมอบหมายงานใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบท่านมีดวงได้ทำงานใหม่ๆในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีดวงได้ทำงานต่อจากคนอื่นมีงานแก้งานซ่อมเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องการทำงานด้วยนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้น ทำงานไปใช้ความคิดไป และจะต้องแบกรับภาระด้านการงานและเรื่องภายในครอบครัวด้วย ช่วงนี้คนรอบข้างมักจะนึกถึงนะคะ เมื่อใดก็ตามที่คนที่ท่านรู้จักหรือคนในที่ทำงาน เขาเดือดร้อนเขาต้องการความช่วยเหลือ หรือบางครั้งเขาทำงานผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขได้ หรืองานเขาล้นมือ เขามักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆค่ะ ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นแน่นอนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญเป็นช่วงที่จะได้ล่วงรู้ความลับของใครบางคน จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในรูปแบบที่ว่ามาเล่าหรือว่าระบายความในใจในสิ่งที่เขากำลังอึดอัดลำบากใจหรือว่าเป็นทุกข์วิตกกังวลใจอยู่ให้ท่านได้รับฟัง ท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน บางท่านจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ เดือนนี้เป็นช่วงที่งานพิเศษก็ งานพิเศษก็ด่วน งานประจำก็ยุ่งนะคะ เรียกได้ว่าไม่ค่อยที่จะมีเวลาส่วนตัวกันเลยทีเดียว ฉะนั้นเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ เพราะว่างานเพิ่มเข้ามามักจะเป็นงานที่ท่านคาดไม่ถึง เป็นงานเร่งงานด่วนที่สำคัญต่อให้ท่านไม่อยากทำก็ไม่สามารถปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงได้ ไม่อยากทำก็ต้องจำใจทำ เพราะเป็นงานเกรงใจ เป็นงานที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยนะคะ มีดวงได้ทำงานยากงานหิน ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ถ้าท่านจะรับงานในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ขอให้ท่านดูงานให้ดีๆนะคะ อย่าใจร้อนสำหรับการรับงาน อย่าไว้ใจลูกค้ามาก ระวังจะเจอกับงานที่มองภายนอกดูเหมือนจะง่าย แต่พอลงมือทำกลับเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะยาก และท่านต้องใช้เวลาในการทำพอสมควร ระวังสำหรับการรับงานนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงจะได้แก้ไขปัญหาค่อนข้างที่จะบ่อย และบางครั้งจะมาในรูปแบบที่ท่านคาดไม่ถึงด้วย ข้อดีในความเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหา ท่านจะมีข่าวดีเข้ามา ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะ งานจะเข้ามาเยอะมาก โดยเฉพาะท่านใดที่รับเหมาต่อเติมรับซ่อมเซอร์วิสในช่วงระยะเวลานี้งานดีมาก ค้าขายเป็นช่วงที่อย่าอยู่นิ่งๆ ท่านจะต้องขยับปรับเปลี่ยนบ้างนะคะ จัดโปรโมชั่นในรูปแบบที่ไม่เหมือนกับคู่แข่ง แล้วท่านจะขายดีค่ะ บางท่านจะได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านอยากทำมานานนะคะ เป็นช่วงที่งานเยอะแต่ผลงานออกมาดีมาก แก้ไขกับปัญหาเก่ง ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าเหนื่อยแต่มีข่าวดีเกิดขึ้น มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้รายรับของท่านถือว่าเข้ามาดีนะคะ บางท่านรายรับจะเข้ามามากกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วย ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ บางท่านในช่วงระยะเวลานี้มีดวงได้เงินจากงานที่2ที่3เพิ่มเข้ามาด้วย มีดวงได้ของชิ้นใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้น อยากได้มานานหรือเป็นสิ่งที่ท่านพึงพอใจมีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงินบางท่านในช่วงระยะเวลานี้กู้ยืมสำเร็จด้วยนะคะและที่สำคัญ ถ้าในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านมีเรื่องต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ให้ท่านนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ท่านไว้ใจคนที่เคยช่วยเหลือท่านมานะคะแล้วเข้าไปขอความช่วยเหลือเอ่ยปากเถอะค่ะเขาจะช่วยเหลือท่านได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือแม้แต่เรื่องของการเงินด้วยนะคะ แต่ว่าขอเตือนนิดนึงในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนตุลาคมนี้ในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนที่ท่านรู้จักบางคนเขากำลังเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในช่วงระยะเวลานี้ฉะนั้น ขอให้ท่านนั้น จะต้องคิดให้ดีๆพิจารณาเป็นรายๆไป อย่าเชื่อใจเขามากอย่าไว้ใจเขามากจนเกินไป ระวังนะคะเมื่อเขาได้เงินไปแล้วเขาจะไม่ ทำตามคำพูดถึงเวลาเฉยตัวท่านเองจะลำบากนะคะระวังคนผิดนัดผิดคำพูด เป็นช่วงที่ท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังในสิ่งที่คนเข้ามาหาท่านแล้วเขาพูดนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ระวังนะบางครั้งก็โอ้โห มาพูดจาหวานล้อมนู่นนี่นั่นพูดจา ในเรื่องที่ว่า ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเพื่อที่จะหลอกเอาเงินจากท่าน ระวัง ด้านการเงินให้มากๆนะคะจะช่วยเหลือใครคิดดูให้ดีๆคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยช่วยเหลือไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องช่วยเหลือทุกคนเพราะเมื่อใดก็ตามที่ท่านเดือดร้อน คนไม่ค่อยช่วยเหลือท่านท่านจะต้องเป็นคนที่ อัตตาหิตอัตโนนาโถต้องช่วยเหลือตัวเองเท่านั้นนะคะฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าการเงินนะคะช่วยเท่าที่ไหวค่ะมาที่รายจ่ายของท่านกันบ้างรายจ่ายของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะจะมาจากเรื่องราวภายในบ้านค่าใช้จ่ายบางอย่างจะเพิ่มขึ้นมีรายจ่ายใหม่ๆเพิ่มเข้ามา รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวารคนรอบข้างจะเพิ่มสูงขึ้นมีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้านซึ่งทดแทนของเก่าที่แตกหักชำรุดพังเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้นั่นเองนะคะจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามกิเลสตัณหาของตัวเองไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะเพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ไม่ค่อยจะโดดเด่นแต่โชคลาภของท่านจะมาจากงานและจากการที่ท่านลงมือทำและประสบความสำเร็จมากกว่าหรือไม่ก็มีคนช่วยเหลือ หรือแก้ไขกับปัญหาสำเร็จ เหล่านี้นับว่าเป็นโชคลาภขอเตือนนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามขอให้ท่านนั้น พูดคุยให้ชัดเจนนะคะคำพูดคำจาจะต้อง ละเอียดรอบคอบในการใช้คำพูด ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดระวังท่านพูดอีกอย่าง เขาจะแปลเป็นอีกอย่างระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดให้มากๆ การเงินโดยภาพรวมถือว่าท่านหมุนเงินได้แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ เหมาะแก่การนำสิ่งเก่าๆกลับมาทำใหม่ มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาด้วยนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือว่าปิดกั้นตัวเองเท่านั้นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้เป็นที่พึ่งให้กันและกันได้นะคะ แต่ขอเตือนนะคะ ขอให้ท่านใจเย็นๆ อย่าใจร้อน อย่าหัวร้อน เวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรัก ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เรื่องเล็กๆ กลายเป็นว่าทะเลาะกันได้นะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องปล่อยวางบ้าง อะไรที่ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านอย่าถือสาหาความกันมาก มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการ ซ่อมสร้างศาสนสถานหรือว่าที่ไหนมีการรับบริจาคซ่อมนั่นซ่อมนี่ ให้ท่านบริจาคเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ หรือว่า ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแล แต่หากไม่มีโอกาสได้ทำบุญก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้นะคะค่ะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดระหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นกำลังทำสิ่งใดอยู่ ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนอง ทองไหลมา หากแม้คิดระหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านกำลังทำเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ